สิ่งที่บอสนกบอสนุต้องเบรกอ๊ะอายไว้ทุกงานเลยค่ะพี่น้องก็คือเป็นเด็กน้อยที่หน้ามึนมากๆหน้ามึนอีหลี
<laughs> เจ้าคือว่าจั่งซั้นสาวเนย
โพดโพต้องเบรกซุงานสำหรับเรื่องเรื่องนี้บ่มีงานใดบ่เบรก
ขึ้นแรงบ่พี่น้อง
เออ
มันบ่เป็นจั่งซั้นพี่น้องคะที่สาวเนยเว้าน่ะถูกต้องแล้วเฮาไปเห็นค่ะพี่น้องคะ
แม่น
ถึง Channel นะคะ ต้องขออนุญาตก่อน เป็นคลิปที่น่ารักมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นคลิปที่น่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ที่ทุกครั้งที่ให้พ่อจ๋าเพิ่นก็จะบอกดอกค่ะพี่น้องคะว่าร้องให้เพิ่นฟังจักหน้อยในอีหล่าสำหรับเพลงใหม่ของอ๊ะอายสกุณาพรแต่เหตุการณ์บ่น้อยๆนั่นแหล้วพี่น้องคะที่สาวเนยบอกว่าอ๊ะอายหน้ามึนนะคะพี่น้อง
ได้เบรกซุงาน
ค่ะ
เพลงสิออกมื้ออื่นนี่21 พฤษภาคมแต่ว่าไปร้อง
ใช่แม่นค่ะ
teaser บ่ร้องเกริ่นให้พี่น้องอยู่หน้าเวทีฟังพี่น้องก็อยากฟังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เบรกไว้ซุงานเพราะว่าสิร้องหมดเพลงผู้ใดล่ะสิท่าเบิ่งบัดนี้
จนว่าได้ญาดไมค์สาวเนยเออ
เออ
จนว่าย่าจ๋าเพิ่นได้ไปญาดไมค์ออกพี่น้องย่าจ๋าเพิ่นว่าห้วยลูกบักอันนี้แหมมันจะมามึนแท้ว่าพี่น้อง
ค่ะ แม่
ค่ะ
มื้อวานที่ว่าใส่ชุดผ้าไหมเออสิเว้าเรื่องนี้นำเป็นกระแสมากๆแต่ว่าต้องเว้าเรื่องที่ว่าร้องเพลงก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล่นหนีพ่อจ๋ากับย่าหนูบ่
ค่ะแล่นไปเพื่อที่จะร้องเพลง
ร้องเพลงให้มันจบ
แถมให้แม่ๆเพิ่นฟังให้จบสาวเนยจะเบิ่งความน่ารักความทะเล้นความ
เออ
ของน้องอ๊ะอาย
ว่าแม่นนั่นว่าแม่นไล่คุบกบเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้
มึนอีหลีให้เว้าซะเถาะแบบ
แต่ว่าเป็นภาพที่น่ารักมากค่ะ
น่ารักมากๆค่ะ
สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋าพงศกรค่ะพี่น้องคะสำหรับทุกงานทุกคอนเสิร์ตต้องมีอีหยังโมเมนต์หรือว่ามีทุกเขาเอิ้นอีหยังซะเลยบุคลิกของน้องอ๊ะอายสกุณาพรน่ะ
แม่นค่ะ เป็นบุคลิกส่วนบุคคลก็คือความดื้อความมึน
ใช่ ค่ะ
entertain หน้าเวทีของน้องนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าก็ด้วยความที่เป็นเด็กน้อยนำแล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องร้องเพลงที่ว่าเพลงเนี่ยคนอยากฟังตั้งแต่ว่า
โอ้สาวเนย
ออกใกล้เพลงมาแล้ว
ใช
แล้วค่ นก็แบบไปงานใดแม่ๆก็ร้องให้ฟังแหน่ร้องให้ฟังแหน่
มื้ออื่นนี่เด้สาวเนยมื้ออื่นเด้
มื้ออื่นพี่น้อง
ค่ะ
เตรียมตัวไว้เลยสำหรับเพลงใจเสาะบนเกาะนาคี
ใช่ค่ะ21มันมื้ออื่นบ่
21นี่แหละมื้ออื่น
ใช่ไงมื้ออื่น
มื้อนี้ 20มื้ออื่น21 แม่นค่ะวันอังคารที่21
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ ชาร์จแบตให้เต็มไว้เด้อพี่น้องค่ะ ทุกคนทุกเครื่องเตรียมตัวกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
ค่ะ แล้วจะพูดถึงความน่ารักอีกโมเมนต์หนึ่งสาวเนยเรื่องนี้ล่ะข่อยเว้าบ่ทันได้จบให้ข่อยเว้าอีกแน่เพิ่นซื้อรองเท้าแหมเกิบส้นสูงเพิ่นพาเพิ่นพลิกสาวเนย
ค่ะ อ๋ออั่น
เออแล้ว
เห็นอยู่
เออนั่นล่ะเป็นน่ารักบ่เจ้าว่า
แต่อยากหัว
แต่อยากหัว
เป็นจั่งใดเว้าให้พี่น้องฟัง
อันพลิกไปเทื่อหนึ่งพ่อจ๋าเพิ่นก็ประคองไว้เนาะเพิ่นก็สิย่างเข้าไปเว้ากับยายสาเพิ่นอีกพลิกอีกยายสาเพิ่นก็รับเพิ่นไว้พี่น้องเกิบส้นสูง
ค่ะ
เพิ่นก็เลยก้มลงอันด่ารองเท้าเพิ่นพี่น้องค่ะไม่เป็นจั่งใดหือคือบ่สมกับซื้อมาแต่หือว่าซั่นเพิ่นด่ารองเท้าพี่น้องโอ้ยยายสิว่าน้องอ๊ะอายนี่คือ ดูทีไร
ได้เบิดอีหลีเนาะแบบแสดงตลกก็ได้
ไม่ ขนาดเราเว้านี่เราก็มีความสุขแล้วนี่ค่ะพี่น้องขอให้ได้เว้าเรื่องอ๊ะอายคือยิ้มตลอด
ก็แต่อยากหัวอีหลีแล้ว
ค่ะ
แฮ่งมื้อคืนใส่ชุดผ้าไหมชุดสีน้ำเงินน่ะเนาะ
เป็นสาวแห้งสาวเนยอุ้ย
โอ้ยกระแสมาแรงมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ๆแม่ๆย่าๆทั้งญาติทั้งหลายนั่นแหละ
ค่ะ
ทำไมชุดนี้ใส่แล้วเป็นสาวใส่แล้วคืองามแท้
เป็นสาว งามอีหลีสาวเนยข้อยสะออนแรง
เออเป็นตาสะออนแรงเพิ่นว่าจั่งซี้
งามงามเป็น
เออ
แต่บอกขอบอกค่ะว่าอ๊ะอายขึ้นเวทีคือของขึ้นขึ้นเครื่องอีหลีเอิ้นว่าจั่งซี้ซะสาวเนยคือใส่ชุดไหนก็เอาอยู่ใส่ชุดไหนก็สวยพี่น้องว่าคือกันบ่เอา
แม่นค่ะ ด้วยความบ่รู้แหละใส่แบบออกลำซิ่งก็ดีออกลำเรื่องก็ดีออกแบบเนี้ยมื้อคืนจั่งชุดผ้าไหมเนาะ
อืม จัก ค่ะ
เป็นชุดที่บ่ว่าสิใส่ผ้าไหมยามใด FC ก็คือให้การตอบรับดีมากสำหรับการใส่ชุดผ้าไหมของน้อง
สวยจริงๆค่ะ
เออ
แล้วก่อนหน้านั้นบ่แม่นมื้อวานเดะค่ะเว้าฮอดมื้อก่อนเนาะวันที่18 น่ะเว้าวันที่18พี่น้องคะวิ่งสองงานเบิ่งดูความเลือดนักสู้ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล่นสองงานขึ้นรถเขาเอิ้นหยังรถแห่
ค่ะ อืม ค่ะรถแห่
กับ กับป้าเหมยเพิ่นกับพ่อจ๋าเพิ่นแล้วก็มาขึ้นงานเวทีอีกงานหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ อืม
ถือว่าเด็กคนนี้คือสุดยอดจริงๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องค่ะ
แม่นบัดนี้มาส่องคอมเมนต์พี่น้อง
ค่ะ
พากันเว้าเป็นเสียงเดียวกันทำไมอ๊ะอายใส่ชุดนี้สวยมากเลยจ้าชอบมากๆสำหรับชุดนี้
อืม ค่ะ
ชุดนี้คือใส่แล้วขึ้นแท้อีหลาว่าซั้น
ค่ะ
เออใส่แล้วแบบซุปตาร์ตัวน้อยคนน่ารักของพ่อจ๋าพ่อนกจ๋า
งามอีหลีพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นภาพให้เบิ่งเด้อค่ะ
เออ
สวยงามอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอาย
ลองไตเติ้ลให้พี่น้องฟังหน่อยๆได้บ่ลูก
อืมไตเติ้ล
ไตเติ้ลหน่อยๆเนี่ยพี่น้อง
<laughs> พ่อลืมอะไรหรือเปล่าคะ
แม่กับเพลงนี่แหละเป็นไตเติ้ลแล้วบัดทีนี้มัน
เออ
ช่วงนี้แหละพี่น้อง
แล่นว่าซั่นสาวเนย
เดี๋ยวให้เบิ่งอา
อืม ย่าเพิ่นก็ปี๊บๆย่าเพิ่นก็คือเห็นสามสี่คนนี่ขึ้นเวทียามใดคือมีแต่รอยยิ้ม
แม่นค่ะอันนี้ก็
อืม
พวงมาลัยก็เต็มคอเด้อมื้อคืนชุดก็คือสวยอลังแล้วพ่อๆแม่ๆ
ใช่ค่ะ
FC ก็คือว่านั่นแหละมักชุดนี้แรงแต่เรายังมักเราเห็นแล้วคือสวยแท้เพราะว่าแบบมันเข้ากับน้อง
ค่ะ สวยอีหลีพี่น้อง แม่นเป็นคนที่ใส่ชุดหยังก็ขึ้นนั่นล่ะสาวเนยจักสิว่าจั่งใดคือน้องขึ้นเวลาขึ้นคนขึ้นเวทีแล้วสง่างาม
แม่น ใช
โดดเด่น่สง่างามคือเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีบุคลิกสวยสวยงามสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะเว้าเป็นเสียงเดียวกันแม่ๆเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนูใส่อะไรก็สวยก็ขึ้นหมด
ใช่ค่ะ แฮ่งใส่ส้นสูงอิหยังเข้าไปแบบเป็นสาวเลยซุมื้อนี้เหมือน
อืม เป็นสาวเต็ม
จากมื้อแรกที่เข้ามาจนฮอดมื้อนี้รู้สึกว่า
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
เปลี่ยนแปลงหลายแรงด้วยความที่ว่าเป็นสาวขึ้นแค่บ่ถึงปี
ค่ะ คันเอิ้นภาษาบ้านเราเพิ่นเอิ้นว่าเริ่มสอเริ่มใสสาวเนย
อา
ค่ะเริ่มเกลี้ยงเริ่มมื่นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องจากวันนั้นถึงวันนี้คือน้องกำลังโตเป็นสาวกำลังสวยกำลัง
แม่น
ใสขึ้นเนาะสาวเนย
มาช่วงแรกๆยังคือเด็กน้อยว่าไงเด็กน้อยอมทุกข์เด็กน้อยว่าแบบเฮ็ดงานหนักมา
อืม
ตอนแรกๆนะคะพี่น้อง แบบยังบ่มีการกล้าแสดงออกปานนี้พอซุมื้อนี้เริ่มถึงลึงเวที
ค่ะ เริ่ม แม่นค่ะกล้าแสดงออกมากขึ้นแต่กี้เพิ่นก็ยังสิเก่งๆบ่ต้องอิหยังมากเก่งไปฮอดสิเก่งพ่อจ๋าเพิ่นก็ยังสิบ่ทันได้เป็นบ่ทันได้เข้าแบบแน่น่แฟนกับแน่นแน่นแฟ้นปานนี้พี่น้องความผูกพันความอันนี้นะคะแต่ซุมื้อนี้คือยิ่งอยู่ก็เหมือนยิ่งรักยิ่งเป็นกันเองเพิ่นก็กล้าแสดงออกมากขึ้น
แล้ว แม่นค่ะ เก่ง แม น ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะแล้วน้องกำลังแบบเต็มที่กับการแสดงมันก็เลยเป็นอิหยังทุกการแสดงทุกงานมันเลยเต็มที่อะสาวเนยออกมาได้ดีทุกงานน่ะ
ก็คือผลลัพธ์มันออกมาดีนั่นแหละเป็นการ
อืม ค่ะ
เจียระไนเพชรที่กำลังจะเป็นรูปเป็นร่าง
ใช่ค่ะ
กำลังสิเป็นสาวกำลังสิทุกอย่างผลงานเพลงก็ออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จั่งซี้พี่น้องมันก็เฮ็ดให้เราได้เห็นกับตาแล้วว่าเปลี่ยนแปลงอีหลีหลังจากที่อายสกุณาพรมาอยู่ในวงเสียงวิหค
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ่แม่นว่าแต่อ๊ะอายเปลี่ยนแปลงวงเสียงวิหคก็เปลี่ยนแปลงคือกัน
แม่นค่ะอันนี้ต้องเห็นเลยค่ะต้องยอมรับเลยว่าวงหมอลำเสียงวิหคคือตั้งแต่ได้อ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาเสริมทัพเข้ามาอยู่ในวงของหมอลำเสียงวิหคทุกสิ่งอย่างคือเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่ดีขึ้นค่ะ
เออ แม่น อืม ดีขึ้นมากๆนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็มาเว้า
ค่ะ ฝาก
ฝากเพลงอ๋อ
ซิงเกิลเพลงอีหล่าแหน่มื้ออื่นเดะ
ใช่
อืม
ฝากซิงเกิลเพลงใจสอบบนเกาะนาคีพี่น้องพากันเปิดการแจ้งเตือนไว้สำหรับช่องค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปกดกระดิ่งไว้เพิ่นอัปเพลงปุ๊บเข้าไปปั่นวิวเลยอย่าลืมพากันไปปั่นวิว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเพลงใหม่ของน้องในมื้ออื่น teaser ก็ออกมาแล้ว MV บางส่วนก็ออกมาแล้วใครอยากเบิ่งเต็มก็ท่าเบิ่งมื้ออื่น
ค่ะ ตื่นขึ้นจักโมง 9โมงบ่
แม่นค่ะ น่าจะออก9โมงยังไม่เห็นประกาศ
ไหม เนาะคือบ่เห็นเวทีเวลาออก
ค่ะ เพิ่นทันได้โพสต์ซื่อๆ
ใช่ไหมอืม
นั่นแหละหรือเพิ่นโพสต์แล้วเราบ่ทันเห็น
จักบ่ทันเห็นเดะค่ะพี่น้อง
นั่นแหละก็มื้ออื่นนี่ล่ะ
แต่รู้ว่าวันที่ 21นี่แน่นอนแต่ว่าจักโมงแท้ๆส่วนมากก็จะ9โมงนะ
ส่วนมาก9โมงค่ะพี่น้องก็ท่าเบิ่งค่ะติดตามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาให้พี่น้องอัปเดตเพียงแค่เท่านี้ค่ะ